พอสมุิในมหาัาอยเมราเป็นอะไรมุนิมิลีสาพาทุกคนเบิร์กนอกว่าฮอสมุโยองแฮงคอมบรี oh เป็นอย่างไรไน่ตามมาพอสมุตินี่มีซื้อเลยทุกคนซื้อว่าบาโรไล b r a รีเออมีหลายสันแห่งวิลลีวูดจิวมีแจ็คสันแต่ว่าสูงแห่งทุกคนหูบพราว่าเป็นยังคือซื้อบาโรย้อนว่าทานบาโดนะักตะกอนเคยเป็นผู้อำนวยการอยู่ทีมหารายเนาะและจะเห็นหนักเรียนหลายคนกำลังเบิงบทเรที่นอยู่ตอนนี้ เพราะว่ามันอยู่สวงแล้วนยาก,การสอบเสงยงทุกคนวันนี้เมื่อเอิญเห็นกระเจ้าลินเซอร์ว้าวดินโคตรเก่งเลยทุกคนแลบไลรีก,กันยางต่อเนาะยางไปทางได้ก็เห็นแต่คนเห็นหนังซื้อน้อะอบอส่วน,นสวงไฟเนาะและอยู่ไม่กลเนาะฮอรสม,มุทรจะเป็นบอลฮียเหนังซื้อขนองหนักเหยียนเนาะเป็นศูนรวมเลยทุกคนเออนี่เขามาในห้องนี่ห้องอ่านนังซื้อคนก็ไม่เห็นนังซื้อ เลยและอีกบอลหนึ่งที่สําคัญทุกคนเป็นบอลเถวสามารถปิ้นเอกสารใดโคตรเก๋เลยเขาเพียงแต่ล็อกอินด้วยอีเมลของเฮียเนาะและสามารถปิ้นเอกสารต่างๆที่เข้าต้องการใดอย่างไง่ายได้เลยทุกคนมาสีพามาสานันสีก็ยังเป็นควายสต๊าดดี้แอรียคือเกาทุกคนเป็นบอลที่หายเงียบเพราะเป็นบอลที่ทุกคนจะเห็นหนังสือทุกคนเบิ่งเห็นบอกปุ่มแบบโคตรล้าแห้งเลทุกคน นอกจากนั้นยังมีห้องแบบโซนโตได้เออมีสามารถเข้ามากแล้วก็มีห้องแบบที่จะเป็นกลุ่มแต่ว่ากา่อนจะมาเข้าหองได้เ้าต้องได้ลุงทะเปียกันทุกคนบ่แมวนวันายางเข้ามาแล้วเข้ามาได้เลยได้สิผ้ามาเบิ่งป้มโคล้าเลยทุกคนเพราะว่าสิไปอยู่สันได้ก็มีกระป้มอันนี้ซันซี่ยางไปเห็นบ่ทุกคนใกล้จนสุดสายตาแบบว่าบิลลี่หันยางจนปวดขาและนะ้วเนาะยังบ่หอดแบบว่าตัตถ่ายสุดจะเ่อเออจนวน่าบิลลี่หันใดตัด คลิปเนาะตัดแถมมันสั่นลงไปหอดจุดสุดท้ายเลยเพราะว่ามันใกล้งแง่แบบว่าปุ่มโคตรไล่สำหรับใครที่มักงานนั่งซื้อน,นี่โอ้แนะนาให้มากเลยเนะาะมหาสมุรเอ้ยหอสมุดเยอะแบบว่าไล่แง่ยนะทุกคนไลบ่บปลีก,กันเลือกเบิ้งปุ่มเนาะปุ่มตัวที่เ้าสนใจเอาก็สามามาอ่านได้เลยเนาะทุกคนเออไล่ไปลี่คิดว่าปุ่มตนนัวนี้บนหนาสนใจมาะไรเลยปะไว้คือทุกคนสิพาไปเบิ้งแนวหนึ่งแบบว่าโคตร เลยเออนั่นก็คือทางมหาลัยนอกาใา้เกียรติฮอาไลเขาให้ออาซื้อเข้าคืนยุทธ์เชิงนาจอแปบลบว่าเป็นอาเรียนทึนนอตัวแทนให้แก่ประเทศลาวเนาะเออนี่เดย์อย่างคำว่าอหมอแต่คนเช่นทุ่งลาวนาะเป็น background. แบ็กกราวด์แปลว่าซื้อเข้ากับอยู่นี่ดีใจแห่งทุกคนเพราะว่าทา้งเวกอย่างให้เกียรติฮาลไลนอกจากนั้น,นยังมีสันตดินทุกคนฮูเพราว่าอยู่สันตดินนี่มีคล้ายคลองผอม ว่าจะเป็นขนมอะไรกันหนาต่างๆทุกคนสามารถใส่บัตรแอปเปอเพหรือว่าใส่เลียนจอดสื่อได้เลยและสิ่งที่สำคัญข้าเจ้ามีห้องให้เห้านังสมาธิหรือว่าสวดมนต์โดยเฉพาะแต่ก่อนจะเข่าต้องปดเกือวมาเนาะทุกคนและนี่แม่นสภาพหองแบบว่าโอ้ดีแห้งขนาดเนาะทุกคนตัวอย่างคือข้ารู้ซึกแบบว่าโอ้อยาก มาพักพรย้อนอารมณ์อ่าอยากมานั่งสมาธิจักสิบห้านาทียังกับเขาเมื่อไหรเนาะแต่เราต้องลงไลายสื่ออยู่นี่เนาะและนี่มันกดการใส่ห้องเนาะทุกคนละหองอยู่เนาะจะเป็นห้องสําหรับใครที่อยากมานั่งสมาธิหรือว่ามา p r a คือเป็ีริมมูเปคนอินโดนีเซียเนาะหล้วเขามามาเ r a อย่างนี้แปบลบว่าละหมาดบอกเขอิดมาซาลาโบ้คือกันเออเพราะว่ามันเป็นสวนเ<ม>ขาแบบต้องแบบต่าง,แบบงสมาธิหรือว่าขาพอพรในเสงนีงตาเนาะ สามารถเข้ามาในห้องนี้เลยเนาะเออเขาจะมีห well, ้องไอ้เ้าโดวยเฉพาะเอาละทุกคนนั่นคอมเมนทั้งหมดเกี่ยวกับหอสมุดทิเบาหลายคอมเมนเนาะเห็นแต่ว่าปื่มร้ายแหงขนาด มีร้ายสาันแล้วม่รียังไปบอกคนเตือนนะว่ามันมันร้ายมองแห้งเออบางวันทุกคนเสด็จของหุงห่มใหม่ใมเนาะเกี่ยวกับฮอสมุดยู่ที่สหรัฐอเมริกาเออและถ่ายอยากเห็นมันได้อีกสามารถคอมเมนต์บอกไม่รีไดนะ้เนาะทางวางแล้วไม่ไดีเซร็จคลิปให้ทุกคนได้เห็นหลายๆสิ่งหล,ลายๆอย่างอยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วเจอกันในคลิปต่อไปทุกคน